สวัสดีครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ วันนี้พามารีวิวบ้านนะครับ เป็นทาวน์เฮาส์2ชั้นนะครับ หมู่บ้านพฤกษาวิวนะครับ เดี๋ยวพาชมด้านในกันเลยนะครับ ก็เป็นบ้านพร้อมอยู่อีกหนึ่งหลังนะครับ เพราะว่าต่อเติมที่จอดรถแล้วนะครับ หลังคาที่จอดรถ พื้นที่จอดรถนะครับ ปูกระเบื้องแล้วนะครับ แล้วก็ด้านหลังครัวนะครับ ต่อเติมแล้วมีเคาน์เตอร์มีซิงค์ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็พร้อมอยู่นะครับ เป็นบ้าน หมู่บ้านพฤกษาวิว 62/2 นะครับ ถนนนิมิตใหม่ อยู่ใกล้ๆกับแยกหทัยมิตรนะครับ ก็เดี๋ยวพาชมด้านในกันเลยนะครับ พื้นชั้นล่างก็หลังนี้ปูด้วยแกรนิโต้นะครับ แล้วก็ฝ้าเป็นฝ้าฉาบเรียบนะครับ ชั้นล่าง ครัวมี แบ่งเป็น2ช่วงนะครับ ตรงนี้จะเป็นลานซักล้างนะครับ ที่ต่อเติมด้านหลังนะครับ ตรงนี้เป็นลานซักล้าง แล้วก็ จะมีส่วนของห้องครัวนะครับ ที่มีเคาน์เตอร์มีซิงค์ให้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็มีเตาแก๊สแถมให้หนึ่งชุดนะครับ ผนังครัวก็บุด้วยกระเบื้องนะครับ ก็ทำความสะอาดง่ายนะครับ เวลา มีคราบน้ำมันจากการทำอาหารนะครับ ก็ทำความสะอาดได้ง่ายนะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำชั้นล่างนะครับ โอเค เดี๋ยวพาไปชมชั้น2กันต่อนะครับ บันไดหลังนี้เป็น พื้นไม้นะครับ ก็ออกโทนสีอ่อนนะครับ พื้นไม้ พื้นบันไดหลังนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปชม ห้องนอนห้องแรกกันก่อนนะครับ ก็เป็น ห้อง master room นะครับ อยู่ด้านหน้าของตัวบ้านนะครับ จะเป็นห้องนี้ ท่านใดสนใจก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ 095-902-2479 นะครับ หรืออยาก เลือกชมบ้านหลังอื่นๆเพิ่มเติมนะครับ เชิญแวะเลือกชมได้ที่เว็บไซต์ส่วนตัวผมนะครับ www.homesiam.net นะครับ เข้าไปเลือก ดูบ้านกันได้เลยนะครับ ไปดูห้องถัดไปนะครับ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของโถงบันไดนะครับ ชั้นบนนะครับ พื้นชั้นบนจะเป็นลามิเนตนะครับ อันนี้เป็น ห้องน้ำชั้นบนนะครับ ก็ ผนังยังใหม่นะครับ สุขภัณฑ์ยังใหม่นะครับ ไปดูห้องนอนถัดไปนะครับ ห้องนี้ก็จะอยู่ด้านหลังของตัวบ้านนะครับ ฝ้าเป็นฝ้าฉาบเรียบนะครับ ชั้นบนนะครับ ถัดไปเป็นห้องนอนที่3นะครับ นี่ห้องนี้ โอเค ท่านใดสนใจก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ 095-902-2479 นะครับ ผมสุขุมนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ ติดตาม บ้านหลังอื่นๆเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์นะครับ www.homesiam.net สำหรับรีวิวบ้านหลังนี้ก็ขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ